สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาลงแรงค์1-4นะครับผมโอเคจะถึงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับผม โอ้โห เจอพกไปดี เจอพกซองไปดี ได้มาละคิวแรก นานเกิน เปิดคลังแสงดีกว่า สวยเลย2 อัน 3โอ้โหมาแจมว่ะเจอตี้แจม หนึ่งตัวนะ อยากลองดีก็มา พี่เก็บมาแล้วนะเฮ้ย ตีหนึ่งอ่ะ ถ้าอยากลองดีก็มาพี่ไม่ว่า พี่แค่ถอยมาก่อน มาไหม โอ้โหขับรถมา ขู่ไปก่อน โอ้โห เกือบตาย ใจเย็น ตัวเดียว มาดิ อยากลองเหรอ ไม่เข้ามาวะ ไม่มาว่ะเฮ้ย สองตัวแล้ว โอ้โหโถมจัง เหลือตัวเดียว หลบไม่กล้าโถมเลยว่ะ ดีดไปเมืองนี้ดิกู ตัวเมื่อกี้น่าจะไม่รู้ไปไหนแล้วนะ สวย โดนไปดิ7 คิวแล้วตอนนี้ ชิวๆเลย ชิวจัดอ่ะ ไปไหน สวย ติดโซเนีย เรียบร้อย ใจเย็น สองตัวว่ะ โดน
Killing spree. Killing spree.
แล้ววงบีบมา โอ้โห เรียบร้อยหมดตี้10 คิว กับเซตไม่มี skill กดใช้นะ โหดเกิน แล้วสายฟรีด้วย ตึงไปหรือเปล่า เหลือ13คนละตอนนี้ อยู่ใกล้วงเลยสุดท้าย มีตัว สวย ดูดิ โอไลออนยังสู้ skill ของผมไม่ไหวอ่ะ ขนาดผมไม่มี skill กดใช้นะเนี่ย สวย มีอีก คุยโดนลัดหรือเปล่า ยังไง วิ่งวนอยู่ เรียบร้อย โดนหมด
Killing spree. Killing spree.
2 ศพ สายฟรีตัวตึงนะไอหมอนี่ ด้านหน้า วงอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน เหลือ5คนสุดท้าย มีเสียง ซ้าย
Killing spree.
สวย สวย
Killing spree.
เหลือคนเดียว เกินไปหรือเปล่าพี่ชาย
Killing spree.
หมดตี ดูดิ สายฟรีไม่มี skill กดใช้ สวยเลย อุ๊ย ไปไหน headshot ไปดิ แล้วด้านหน้ามีตัวชุบ คิวที่1มาละ และมีตัวลงแล้วด้วย รอพี่แป๊บ พี่กำลังไป โอ้โห เดี๋ยวเจอ ด้านบนนะ เรียบร้อยโดน
Double kill.
ได้มาอีก 1ศพ แล้วมีอีก2สวย
Triple kill.
แล้วมีอีก โอ้โหแล้วยิงโคตรเจ็บ โดน สวยเลยได้มาอีกศพ มาดิพี่ชาย
Dominating.
5 คิวไปดิ5ศพ โดนบอกเลยตัวนี้ ผู้สาว ไม่รอดครับผม ศพที่6เหลือ19คนละตอนนี้ เดือดเดือดเลย บงอยู่ด้านหน้า ด้านหลังมีตัว โผล่มาหน่อย สวย สวย ไปเก็บแมวได้มาอีก2ศพ โอ้โห แล้วยิงโคตรเจ็บ น่าจะบาเรตนะ สงสัยอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้แม่งเถื่อนเฮ้ย โอ้โหโอ้ย ใจเย็น พี่ไปแล้วจ้า กระสุนสายโคตร เรียบร้อยโดน ขออีกตัว เออ
Killing spree.
10 คิวละตอนนี้ มีเสียงนะ
Killing spree. Team Wipeout.
เรียบร้อยโดน12คิว สวย ได้มาอีกศพ
Spree.
โห ใจเย็น 5 คนสุดท้าย
Team Wipeout.
โอ้โห มันยังมีเจาะไอ้วอลว่ะเฮ้ย ตี2นะ บวก58นะครับผมเกมนี้ที่2 14 คิว damage 6,500 เลยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง 5,000 ซับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.